สวัสดีครับครูอัซมิงครับวันนี้ครูอัซมิงอยู่ที่ ศูนย์การ ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหรือกศนนั่นเองของ อำเภอกรงปีนังครับวันนี้มาส่ง ภรรยานะครับมารับ ตำแหน่งใหม่ก็คือครูผู้ช่วยนะครับซึ่งได้มาบรรจุเป็นข้าราชการ ครูกศนนะครับที่อำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศการส่งตัวนะครับของภรรยาครูอัซมิงนะครับมารับตำแหน่งใหม่ ที่กศนแห่งนี้นะครับมาเลยครับ
With every breath I take, Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah,
วันที่แปด
Alhamdulillah,
เออ
all praises to Allah.
แปด วันที่ วันที่เก้าเลย
อย่างอย่างที่ผอบุญยงได้พูดไปนะคะว่า ได้เพื่อมาแสดงความยินดีกับกับน้อง รอกิเยาะนะคะให้พวกเรานึกว่านามสกุลอะไรแต่พี่นึก
บริการสกรระดับอำเภอกรุงปีนังนะคะ ก็หนูเป็นตัวแทนของครูอาสาปอนนะคะสำหรับ ครูโรกิยอนะคะก็คืออยู่ตำบลด้วยกันแล้วก็กายอกเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก นะคะพอเวลามีงานอะไรกายอกก็จะบอกว่าเออเราช่วยกันนะคะแล้วก็แกก็จะทำคือดึกๆยังไงแกก็
ระดับอำเภอกงปีนังนะครับก็ด้วยความยินดียิ่งนะครับที่เราได้เพิ่มว่าที่กงปีนังนี่ขาดอยู่หนึ่งตำแหน่งพอดีนะครับแล้วก็ถ้าปีเจ็ดหนึ่งนั้นก็น่าจะมีว่างนะครับน่าจะมีว่าง
น้องๆทุกคนตั้งแต่วันแรกที่เข้ามารามันคือ คือน้องไม่รู้เลยค่ะว่ากศนคืออะไร ได้พี่ๆทุกคนที่ช่วยบอกว่าอันนี้คืออันนี้คือสอนทุกอย่างนะคะต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะที่เอ็นดูนะคะแล้วก็ วันนี้ก็ได้มาอยู่กรุงปีนังถามว่าไกลไหมระยะทางก็พอๆกันกับรามันกับกรุงปีนังนะคะก็
Close my eyes to all the signs you put in my way. I walked every day further and further away from you. Ooh, Allah, you brought me home. I thank you with every breath I take. Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. I never thought about all the things you had given to me. I never thanked you once. I was too proud to see the truth and prostrate to you until I took the first step, and that's when you opened the doors for me. Now, Allah, I realize what I was missing by being far from you. Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah.
ยินดีด้วย เย้
Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to
ครับในโอกาสนี้ครูอัซมิงก็ขอขอบคุณพี่น้องเพื่อนครูมิตรสหายทุกท่านนะครับ ที่ ได้แสดงความยินดีกับ ภรรยานะครับมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ตามเฟซต่างๆนะครับ มีข้อความเยอะแยะมาแสดงความยินดีให้กับภรรยาของครูอัซมิงในครั้งนี้ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ที่ ให้ กำลังใจนะครับในการรับตำแหน่งใหม่นะครับของภรรยานะครับ
ในโอกาสนี้ขอขอขอบคุณท่านผอ อาเพื่อนครูที่กศนรามันอาต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้แสดงความยินดี นะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ในโอกาสนี้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย
Alhamdulillah, Alhamdulillah, all praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah.